เปลี่ยนหรอก โยมแม่จะกลับแล้วบ่
จ้า
โอ้ย
กลับแล้วบัดนี้
ได้บุญได้หลายเด้
จ้า
อ ให้โยมแม่รวยๆ
อันว่ามีเวียกมีงานหยังก็มาคู่มือล่ะว่าแฟน
เฮ็ดเฮ็ดข้อข้าวๆเฮ็ดพอข้าวข้าว
อาตมาอาตมาสบายแล้วเบาเบิดตัว
อันนี้เบาย่อนกินยาดิ
เบาย้อนเบิดตัว
แต่ว่าคันเฮาเอาซ้ำนี่มันจะเป็น
หกหมื่นกว่าเหรอปูงวดที่แล้วนี่เมื่อวานนี่
คันเฮาเอาซ้ำนี่มันจะเป็น
เออใจมือเศร้านี่
สามสิบงวด
จ้างหัวตัวมันสิมาอีกดอก
นี่นี่นี่
งวดนี้ละ
หลายเสียแล้วล่ะเนาะ
มันจะเป็นสามสิบงวดเฮาซ้ำ
งวดนี้ละตัวเดียวรวด
แต่ว่าเฮาว่าได้ในคัดมันเป็น
ตัวร้ายโต
ครับเราถือหลายแล้วยังไงเราก็บ่เบิดดอกครับ
มันจะเป็นจุดคู่นะ เฮ็ด มันบ่ได้ในคัดคัด
ก็เบิดบ่เป็นดอก
เป็นจุดคู่
ไปครับ
งวดที่ผ่านมาเลข เลขวิ่งเฮาผิด เลขวิ่งสามตัวนะ หนึ่งสามเจ็ดมันมันหลุดนะ เรื่องจังหวะมันมีแปดสามมันละ
อืม อืมอืม อันนี้ชุดเต็มเนาะ
แม่น เลขวิ่งเฮามันหลุดอ่ะ มันมันเลยไปไล่ตัง นี่เดี๋ยวเลขวิ่งเฮามันหลุดเห็นไหมเฮาสิได้เหลือแต่แปดสาม สามศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่นี่ไหมเห็นไหมเฮาเหลือสามตัวว่าที่เฮาปล่อยนะนี่แปดสองสองแปดเฮาบ่เอา เฮาเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันหลุด
นี่ละนี่ละผมอยากผมอยากได้ชุดเต็มแบบนี้ละ
นี่นะ
แล้วผมจะเรียกเอาอันนี้แม่นบ่
นี่สุดแต่มันฮ้อนเด่นสี่สุดๆเห็นไหมมันเป็นมาออกตัวล่างเนี่ยแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเนี่ยแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเฮามันเด่นที่แปดสามเห็นไหม
ครับ
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม
นี่แต่ผมเห็นนี่
มานี่ เนาะ
บนรางเลยทันทีนี่ของผม
นี่นี่นี่เฮาเฮามาเอาแต่แปดสามสามแปดสามศูนย์ศูนย์สามแล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่เห็นปะ
เอาบ่สิ
ครับผม
นี่แหละ ตัวนี้มันหลุด
เนี่ยพ่อคือวางที่แล้วคือเขาเขาแค่หาแปด
หนึ่ง
โอ้ยเต็มเต็มแล้วครับ
กันเฮา
เงี้ยบ่
กันเฮาสุดเต็ม
โอ้
บักลาอ้ายโอนพ่อก็ยังส่งให้โตอยู่หั่น
มันมันก็เข้าอยู่นี่
เห็นอยู่แตะบมักครับผมเห็นส่งให้มาเบิ่งอยู่
ดิ เออ ไปมักอันดำๆแลๆผมบอก
มักแปดหนึ่งหนึ่งแปดครับ
ขาวๆงามๆจังอันพ่อนี่บ่มักติ
เนาะ อืม
<laughs>
นี่งวดงวดที่ผ่านมาเฮาตัวนี้เห็นมา
เออ
มันจะมีแปดสามสามแปดตัวนี้เห็นมาเนี่ย
ใช่
มันก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดตัวนี้เห็นมา
ใช่
แล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามนี่เนี่ย เฮาตัวนี้มันผลมาออกตัวนี้กัน
ปูจำได้บ่ตั้งแต่งวดก่อนๆน่ะ
แม่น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 
ที่ที่ปูเฮ็ดอันเอามาให้ผมเบิ่งจังซี่
นี่เฮามาเด่นสี่ล่าง
แล้วผมชี้เลยว่าเลขจะออกตัวนี้
แต่ว่ามันออกตัวล่างเนี่ย แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเนี่ยนะ
ตัวไหนพ่อ
บ่งวดก่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ล่ะเพิ่น
คุณก้อนนู่น
แม่นแม่น
เพิ่นวงกลมตัวหนึ่งบัดนี้
ครับผม
อีกตัวนี้อีกตัวนี้มันสิออกเด้อ
อืมครับ
เออเออเออ มันมาออกตัวเฮาตัดไปเห็นว่าสองแปดแปดสองของเฮาบ่มีแต่หนึ่งแปดแปดหนึ่งมันก็มีอยู่เฮาดึงมาอยู่แต่ว่าเฮาข้ามตัวนี้นี่มานี่
ครับ แล้วตัวตัวนี้ถ้าบ่ตัดถ้า
แม่น
นี่ตัวนี้มันมันหลุดเลขติดเฮา
ถ้าบ่ตัดปู
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดมันหลุด
ผ้ามูผาด
แม่นมันพาหมู่พลาด
ไม่มีหลุดใช่ไหม
มันพลาดสูตรเดียวมันไปเลยเด้
แม่นครับผม
ใช่
เออ นี่ล่ะตัวนี้มันบ่มีมันบ่มีสอง
ไม่ไม่คือคือคือเลขนี้ปู
เออ
ปูหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนี่มันจะไม่หลุดนะ
แม่นแม่น
หนึ่งห้าเจ็ด
เพราะเฮามันหลายสูตรแต่ว่าเฮาใส่หลายสูตรนะมันเลยเฮาก็เรียกว่าสูตรนี้มันหมานดีมันเป็นบ่หมานให้เฮาซะมันเลยได้ตัดสองแปดแปดสองแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามเฮาเลยมาเน้นที่แปดสามกับสามศูนย์เจ็ด
ครับ
เจ็ดสี่
สี่ นั่นน่ะนี่ตัวตัวเฮาพลาด
สรุป สรุปคือว่างวดนี้
เฮาพลาดไป
งวดนี้ชุดเต็มคือ
ครับเนาะ
นั่นน่ะ
พอเพิ่นมาจาก
อันนี้
อันอันสูตรบัดนี้สูตรนี้เดินดี
อุดรธานีครับผม มาเฮ็ดเลขใส่กับปูกับผมเนาะงวดนี้
นะ สูตรนี้สถิติน้อยสุดก็คือสามสิบงวด เห็นป่ะอันนี้สามสิบห้า
ตัวนี้ สามห้างวด
อันนี้สี่สิบ
สี่สิบ
นั่นแหละ สี่สิบนี่นี่คันคันเอาสามสิบงวด ตัวนี้มันเศร้าสามงวดตรงนี้นี่ ตัวมันก็ผิดแล้ว
ครับไม่เป็นไรอันนี้อันนี้เราเลิกตาม
บันบันเขาเอาสูตรนี้บัน เลิกตาม
ตัวนี้ทีนี้เรามาทำ
มันผิดที่งวดที่ยี่สิบสี่ตัวนี้ผ้ามือผิด
สูตรใหม่
มันตัวนี้สถิติน้อยสุดก็คือสามสิบมันมาเป็นงวดที่สามสิบเอ็ดเนาะงวดที่สามสิบ
ใช่
เข้ามานี่ ตัวนี้งวดก่อนมันได้แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่
นี่
แมน
งวดที่ยี่สิบเก้าเนาะ
แมนครับแปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่ งวดนี่ละสถิติน้อยที่สุดตัวนี้ นี่มันจะมีจำนวนบัด ล่างอย่างเดียวเจ็ดคู่
ปูแล้วตัดทำไมตัวนี้
แต่ว่า นี่เด้ตัวนี้ตัวนี้งวดที่สี่สิบเด้บ่มี นี่สามห้าห้าสามมีบ่สาม
แต่มันตัวนี้ได้คำ
คำอยู่
ตัวนี้ได้คำ
แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวบ่มีสามสามห้าห้าสาม
บ่มีบ่มีสาม บ่มีห้า
งวดที่สี่สิบ
เอางี้ปูผมขอดึงตัวนี้คืนมาเหมือนเดิมอย่าไปตัดทิ้งเลย
<laughs>
โอเคนะ
แม่น นั่นล่ะ เพราะว่าเขาเอาตามตามตามเลขที่ตัวหนึ่งหกศูนย์หนึ่งสองสี่ มันบ่มีสามห้าห้าสามเห็นบ่ล่ะ บ่มี
ใช่
มันบ่มีตัวนี้ตัวนี้นี่ สี่ห้าห้าสี่ก็บ่มีนี่
คนที่บ่ปูนี่
แม่นงวดนี้เด้นี่
อ๋อ
งวดวันที่สิบหกธันวา
สิบหกธันวา
เพราะว่าท่านในเคียครับมันสิเหลืออยู่เจ็ดคู่ถ้าอย่างนี้มันจะเป็น อยู่นี่สถิติน้อยสุดก็คือสามสิบ งวดที่สามสิบ เจ็ดคู่
งวดที่สามสิบเจ็ดคู่
เพราะว่าท่านได้คัดออกนะ
ปูเอ่อ งวดที่แล้วผมเฮ็ดจังซี่
งวดนี้งวดนี้ถึงถูกก็หลุดครับว่าเข้าแค่แปดสามสามแปดเจ็ดสี่
แมน
ใช่ใช่
แล้วก็สามศูนย์
ผาด
นี่สองแปดแปดสองเข้าบอกเพราะว่าตัวนี้ผ้ามูหลบ มันมันผิดจุดหนึ่ง
มันก็มีปูซีกับหาสูตรเก่ามันน่ะสูตรขอบก่อนน่ะ
สุดมันขึ้นบนคือเก่า
สูตร
ผิดผิดคือเก่า
ซีคือแมนขึ้นบนครับผม
ย่านย่านมันขึ้นบนคือเก่ามันก็ขึ้นบนคือเก่าเห็นป่ะ
แมนขึ้นบนอยู่แล้วซีกับหา
มีแต่ตุถือโตปูตัดออกทั้งนั้นเลยดึงคืนมา
อืม ก็ว่าเป็นหยังดึงขึ้นอะไร
ตัวไหนพอก็ดึงมาสี่หก ผมซื้อ
ดึงมาหนึ่งแล้ว
นะตัวตัวนี้มันบ่มีสี่กับหกเนี่ย
ใช่
นี่
ไม่มีสี
งวดที่สี่สิบเพื่อนนี่
แต่ตัวนี้ค้ำแต่ตัวนี้ค้ำไงตัวนี้ค้ำไง
นั่นล่ะ สี่หกหกสี่ไม่มี
อ่า
ห้าแปดแปดห้าไม่มีนี่เด้แปดหกหกแปดบ่มีเด้แม่นบ่
แมนครับผมมี
นั่นล่ะเดี๋ยวนี้ที่มันเด่นสองกับสามวันนี้แปดหกหกแปดก็หลุดไปแปดห้าห้าแปดก็หลุดไป
นี่แหละครับ
สี่หกหกสี่ก็หลุดไปนี่เด้ตัวนี้ นี่ล่ะ
งวดที่แล้วนี่แห้งเขาจะเลยงวดที่แล้ว
มันจะเป็นงวดที่สี่สิบซุ่มเนี่ย
เจ็ดหนึ่งหกคักๆเลยเว้ยงวดที่แล้ว
แม่นบ่พอคือบ่เห็นลงเฟซเนี่ย
โอ้ย งวดที่สามสิบห้า
ตรงไงบางคำอยู่ดี
เห็นอยู่บ่แม่นเจ็ดหนึ่งหกเออเจ็ดหนึ่งหกบ่แม่นมันเข้าโตด
เออ เจ็ด ไหมเออเจ็ดหนึ่งหกอันแต่แต่ตรงพ่อซื้อหันพ่อกลับน้ำเจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหกเข้าโตดกับผม แม่นบ่เห็น อ๋อครับผม
อืม
นี่
แต่ว่าพอเฮ็ดได้เจ็ดหนึ่งหก
นี่นี่แม่ตาละ
ครับ
เขาเอาตัวนี้เห็นมา สูตรนี้กับสูตรนี้ชนกันมันมา
เซียนอุดรมาเจอปู่สี่ศูนย์
ใช่
มันจะเป็นงวดที่สามสิบสามสิบสามสิบห้าเห็นมา
ครับผม
ใช่ครับ
มันจะชนกันที่สองสาม
สองสาม
สองสามนี่เห็นมานี่นี่นี่เด้
สองสามใช่ไหมปู่
นี่เด้
เอางี้เอางี้ครับ
ชนกันที่สองสามตัวที่เหลือก็คือสี่กับแปด
ถ้างั้นเรามา
ศูนย์กับหนึ่งนี่นี่
ถ้างั้นเรามาฟันตัวเดียวเลยปู่
นี่รัก
จะเข้าหรือไม่เข้าก็มันขึ้นอยู่กับคนหมุน
แมน
แม่นครับผม
ถ้าตัวนี้บ่มาเนี่ยสองกับสามไม่มามันจะมาอย่างนี้นี่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
นี่ มันเลยเหลือจังสินี่ เจ็ดคู่ พร้อมตัวกลับ
เหลือเจ็ดคู่ใช่ไหมแต่แต่ทีนี้แต่ทีนี้ผมจะบอกว่า
แมนนี่
ถ้าตัวตัวที่ผมจะให้นี่มันมันสามารถไปสามตัวหน้าและสามตัวท้ายได้
อัน แมน บ่
แต่เผลอๆเข้ารางวัลที่หนึ่ง
อันอันนี้เลขล่างล่างอย่างเดียวเนาะ
ล่างอย่างเดียว
อันนี้ล่างอย่างเดียวอันนี้อันนี้ผมจะดึงไปขึ้นบน
ล่างอย่างเดียว แมน
เพราะว่ามันเลขเลขที่มันชุดติดติดในนี้ของผมอยู่
สามารถขึ้นได้
แต่ทีนี้คือคือคือฟันให้ตัวเดียวหน้าหลังแล้วก็รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
เผลอๆนะแต่อันนี้ก็ไม่ไม่รับประกันว่ามันจะมาหรือไม่มา
ครับพ่อ บ่พ่อ
ตัวนี้
สองสามห้าดิครับ
ใช่
สองสามห้า
นี่ยังไม่เคยบอกที่ไหนนะนี่
ดัง ดังแค่พ่องวดเนี่ยออกช่องผมงวดนี่
แมนโอ้มันก็เข้าตัวนี้เนาะ
ดังแค่งวดนี่
มาชนที่สองกับสามเนาะ
ฝากช่องแนวฝากช่องเนี้ย
เขาหาบักคำนี่ดังตลอดเลยฝากติดตามมันช่องอันพหัส
ช่อง ช่องพ่อไหม
โอ้ยพ่อเศร้าเห็ด
ตัวนี้ ตัวนี้มาชนนี่นี่ ตัวนี้ชนตัวนี้นี่
ครับ
งวดที่แล้วมันชนสี่ นี่ งวดที่แล้วนี่ สองระหว่างสองนี่เด้กับตัวนี้ส้นกัน งวดที่สามสิบครับงวดที่สามสิบสี่ มันส้นที่สี่ซึ่งงวดก่อนของมัน งวดก่อน มันชนสี่ตัวนี้ก็มีสี่มันมัน มันสี่พอมามันเลยมันเลยออกออกสลับกันเห็นมัน มันมีแปดมีสอง แปดหนึ่งแปดสองแปดสามหนึ่งแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แล้วก็ เก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามนี่เขามาเด่นที่ศูนย์สามสามศูนย์กับแปดสามกับเจ็ดสี่งวดที่แล้ว ตัวนี้มันโมเดลมันออก มันออกมัน ที่แน่ๆสี่ไม้แห้งสุดงวดที่แล้วมันโมมานี่บ่ล่ะ
แมนแมนครับ
มันมามาไหนมาตัวร่องมัน นี่ละกับตัวนี้มันหลุดนี่ งวดที่ยี่ยี่สิบสี่ มันหลุด มันบ่มีสอง
พ่อหกสี่คือบ่พ่อ
อันนี้มันเด่นแปดเด่นเก้าเด่นสี่เด่นแปดเด่นเก้า
งวดนี้หกสี่คือบ่
ตัวรอง
เด่นสี่นี่เห็นมั้ย
คืออยู่ติ
เอ้ยพ่อสิดึงมาบ่พ่อสิดึงขึ้นบ่
<laughs>
หกสี่ไหม
อืม
นะ
งามดิเลขพ่อสอดีกว่างวดนี้เนาะ
แต่แต่ว่าเฮากันเฮาเฮาเฮาตัดเป็นตัวเด่นมันซื่อๆนะเดี๋ยวนี้มันสิเรียบจังซี่
อืม
จะคู่ปูหนึ่ง
มาในของประหัดมาแน่นอนนี่มาได้
สิบแปด
อืม
งวดก่อนนี่ปูผมซื้องวดที่แล้วเนี่ย
นั่นแล้วมาแน่นอน
โอ้ยบ่ซื้อดอกงวดนี้
<laughs> นี่ มันจะเป็นอย่างนี้แหละนี่
ผมซื้องวดที่แล้วแปดหนึ่งทั้งหลาย
แต่
เสียหลายเลย
แต่ว่าอันนี้มันถูกตัดแล้วนะ
ไม่ไปบอก
มันมันบ่
ไผกระจุดไผ
บางครั้งไม่ไปบอก
มีนะ
กระจุด
ทางไหนคือกันมันไปบอกกับพระอาจารย์องค์ไหนคือกัน
อันนี้งวดที่สามสิบ
ครับ
สามสิบห้า
เพราะว่าผมบ่ซื้อหรอกว่าซั่น
ผม
งวดที่สามสิบห้า
นะ
สิบแปดเนาะออกมันบ่มา
นี่งวดก่อนนี่งวดที่ มันเด่นที่สี่งวดนี้มันได้ยังสี่ ก็เป็น ตัวนี้บ่ออกน้องกันตัวนี้บ่ออกน้องมันสิยิ่งกันมากสิ นี่คืองวดก่อนแปดสองเห็นป่ะ
อืม
นั่นละนั่นละ
เป็นสี่หนึ่งแปดหนึ่ง
นี่เฮาสองสูตร นี่คือสูตรนี้
เลขของพระอาจารย์อย่าทิ่มสาม บอกไว้เลยอย่าทิ่มสาม
นี่นี่นี่คือเต็มสูตรของมันนี่
กับห้าแค่นั้น
นี่เต็มสูตรแบบนี้แหละ
ตัวกันคือสี่หกหกสี่ ของพระอาจารย์ก็มีแต่ว่าเพิ่นหักตัด
ผมซื้อได้พอมาสอนพ่อ
เนี่ย
ตัว
ผมซื้อได้เหมือนสองหกสี่สี่หก
ตัวนี้เฮาเฮาเลยเอาตัวนี้กับตัวนี้มาจับจับคู่กัน
เสียดาย
งวดที่สามสิบเฮาเอาแต่สถิติตัวนี้สามสิบห้าตัวนี้สามสิบนี่
งวดใดนอที่พระอาจารย์เพิ่นตัด
นี่สาม งวดยี่สิบเก้างวดยังไม่หลุด
มีตัวเนี้ยบ่เนี่ยพ่อบ่เนี่ยจะคู่บ่เนี่ย
ล็อกมัน นั่นแหละ
นี่แต่ว่าที่เพิ่นขีดทิมนี่อย่าไป
ล็อก มันจะมียี่สิบสี่คู่ล็อกใหญ่ๆ
อย่าไปทิมเป็นเด็ดขาดเพราะว่าพ่อเคยมีประสบการณ์แล้วคือว่าพระอาจารย์เพิ่นตัดปุ๊บ
มันจะมีสิบสอง สิบสอง
ครับแมน
พ่อเก็บมาซื้อปุ๊บพ่อได้ผู้เดียว
อ๋อแมน
<laughs> แม่น
โดยที่ว่า เอฟ ซี นี่พ่อก็บ่บอก
แมนครับ
เพิ่นมาเก็บเอา
พ่อดึงขึ้นมาหมด
<laughs> เพิ่นมาเก็บเอาตามมักนะ
ตัวใดที่เพิ่นบ่มักพ่อเล่นหนัก
นั่นล่ะ
ตัวใดที่เพิ่นมักนี่พ่อเล่นเบา ได้หน่อยสร้างมันพ่อได้มาเฮ็ดบุญกับเพิ่น
อืม ครับผม
ค่ะ
ห้าสองสองห้าหนึ่งสองสองหนึ่ง สามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสามสองหกหกสอง
นั่นแหละงวดที่สามสิบ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดหนึ่งหนึ่งแปด อืม
เพราะว่า
ตัดทิมแล้วเดี๋ยวพ่อนี่เด็
เลขเลขปู่สี่สิบเท่านี้สำคัญที่สุดเลย
แต่ว่าเฮาเฮาดึงมาใส่ได้คือเก่า
นี่เด็ สี่หก
อันนี้ตัด
ตัด
ใช่
เป็น
ทิมแล้ว
ตัดตัดในในในรูปแบบแม่นตัดก็ดึงออกมาได้
ตัดตัดทิมก็ดึงขึ้นมา ก็จะดึงขึ้นมาอยู่นี่สี่หกสี่หกหกสี่
อยู่นี่ในในตัวนี้นี่สามารถออกได้เบิดคุตัว
สี่ห้าห้าสี่
วันเฮาหาตัวเด่นมันออกมาสิ